บรรยากาศที่อบอุ่นที่จะทานอาหารด้วยกันวันนี้นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลิกให้ร้านก่อนได้แป๊บนึง เอาที่ชิ้นนะคะ
บรรยากาศที่อบอุ่นมากๆนะคะ โอ้โห นี่กำลังตัดเค้กเนาะ อ่า โอ้โห เด็กๆก็ สนใจเค้กนะคะ สนใจเค้กแล้วสำหรับเด็กๆเนาะ ขอพระเจ้าอวยพรผู้ถวายเด้อ อ่า ถวายเค้กให้แม่ เออ อะ
เราอยากได้ลูกกระตาใหม่ อยากรู้ว่า
โอ้โห สวยจังเลย เค้กสวย เออ อ่ะ อ่ะผู้บุญเอาแบ่งให้แบ่งให้เล็กหน่อยก่อน
จะเอาชุดมัน